พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าทุกข์เป็นของหนัก ภาระเป็นของหนัก ที่เราเก็บความทุกข์ไว้ เก็บความเจ็บช้ำน้ำใจ ถือว่าเป็นภาระของมนุษย์ เพียงแค่เราวางง่ายๆ ไม่ไปติดใจ ไม่โกรธ ไม่เกลียดใคร ปล่อยวางสิ่งต่างๆ เราก็จะมีความสบายใจ เราคิดว่าเราปีมีความทุกข์ มีความลำบากใจมากี่ภพกี่ชาติ และถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวาง เราจะปล่อยให้ร่างกายสังขารจิตใจของเราเนี่ย ได้รับความทุกข์ทรมานไปทำไม แล้วเมื่อเห็นคนอื่นที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เราใจเราไปใส่ใจเขา เราจะมีความรู้สึกว่าสบาย ถ้าช่วยได้ก็ช่วยได้ ช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะโยมนะ ก็ตั้งใจทำความดีกันไว้ จิตใจได้ผ่องใส จิตใจได้ไม่ขุ่นมัว ตายแล้วก็จะได้มีสุคติเป็นที่ไปนะโยมนะ เจริญพร